สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบอมบอมคาร์ Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวบอมจะพามาชมรถ Revo 4ประตูนะครับ ตัว Mid Auto นะครับ ราคาอยู่ที่ 935,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญชมมาใกล้ๆเลยนะครับ มากล้องเข้ามาใกล้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าของ Tacoma นะครับ เราก็มีการใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ มีความแปลกใหม่นะครับ สังเกตว่าโตโยต้าตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ แต่ว่าเป็นสีนะครับสีเทาตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้ฟรีไปเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขา request มาแล้วก็ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับถัดเข้ามานะครับ ก็ตรงนี้นะครับมีการใส่ซุ้มล้อนะครับ มีแบบหมุดตรงนี้นะครับ รับรองว่าฝนตก ลุยทางลูกรังอะไรเงี้ยไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือ มีหมุดใส่ตรงนี้นะครับ แน่นมากๆนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตว่าโยกก็ไม่มีแบบขยับเลยนะครับ ส่วนล้อนะครับล้อก็จะเป็นลาย Oasis นะครับ ก็ มีขอบขนาด 18 นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ยาง 256 ตัวนี้นะครับ ใส่แล้วก็ดูเข้ากันมากๆนะครับ สีสวยด้วยนะครับ จะเป็นสีออก สีไทเทเนียมสีออกทองๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็สีดำด้วยรถล้อสีแบบนี้ก็ใส่ดูเข้ากันมากๆนะครับโอเค แต่กล้องมาฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีการใส่ roll bar นะครับ roll bar ก็จะเป็น Rhino นะครับ ก็ซึ่งเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับ แล้วก็มีการใส่หมุดตรงนี้นะครับ ล็อกเอาไว้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ โยกก็ไม่มีขยับแน่นอนนะครับทุกอย่างเนี่ยประกอบในศูนย์หมดเลย นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น กันชนหลังเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงมากๆนะครับ มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับไฟถอย นะครับ คือ โยกขย่มนี่แทบแบบไม่ขยับไม่อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ สามารถ มาดูในศูนย์ก็ได้นะครับเข้ามาในศูนย์แล้วก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค มาดูภายในกันนิดหน่อยครับ มาชมภายในกันนิดนึง นะครับ ตัวนี้ โอเค ภายในก็ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง เพราะว่าเป็นรุ่นปี 2022 นะครับ มีเบาะหนัง มีหน้าจอกล้องหลังนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับตัวนี้ คือง่ายๆเลยคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจัดเซตให้ลูกค้าแถมให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆถ้าใครออกช่วงนี้ นะครับ โอเค ส่วนไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าตัว โปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม daylight นะครับ ตัวนี้ก็ให้ความสว่างนะครับมากๆ โอเค รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ ข้างหน้านะครับ ติดไว้ตรงนี้นะครับ คือ คันนี้มันครบมันจบมากๆนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบแต่งเต็มนะครับ ไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ทำที่ศูนย์นะครับ ผมก็ติดต่อมาที่เบอร์ 065-650-5989 นะครับ หรือว่า จะเป็นเพจ Toyota โคราชถูกใจนะครับ ก็เข้ามาปรึกษากันนะครับ มาสอบถามกันนะครับ แล้วก็อยากได้แบบไหน อยากจะแต่งแบบนี้ หรือว่าอยากจะแต่งแบบอื่นก็ปรึกษากันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับ ครั้งหน้าจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องบอมบอมคา Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.